เดิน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 ย่ำซ้าย ขวา twerk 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 แล้ว
คำเตือนวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น การพนันเป็นสิ่งไม่ดีนะคะ ฮัลโหลค่ะทุกคน วันนี้มาพบกับแมวส้ม Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะแมวส้มจะมาเล่นเกมสาวถ้ำกันค่ะ ในค่ายของ PG นะคะ และเขาว่ากันว่าเกมเนี้ยเข้าแล้วมันออกไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะมันเป็นเกมสาวถ้ำค่ะ เข้าไปแล้วก็จะติดถ้ำค่ะ แต่แมวส้มไม่กลัวค่ะ เพราะแมวส้มอยู่ในหน้าเว็บของ ยูฟ่าทีม เก้าสิบ เลยค่ะ ใครสนใจแอดไลน์ไปเลยนะคะ แมวส้มขอปัดปัดทิ้งไปก่อน เดี๋ยวแมวแมวส้มจะซื้อ free spin นะคะ ไป โอเค ซื้อได้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ ไปกันเลย มาเลยจ้าน้องๆ ขอติดถ้ำ เออ ได้ J มา สิบ ช่องแรกมาไหม K ช่องแรกมาไหม ไม่มา ไปต่อเลย J ได้อยู่ K มาไหมช่องสองสวยมาก K เปลี่ยนเป็น Y Q ยังไงก็ได้ ไปเลย J ช่องแรกมาไหม Y ทำงานหรือเปล่า ไม่ทำงาน Y ก็ไม่ทำงาน J ก็ไม่ทำงาน อุ๊ย scatter scatter มาไหม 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 เออ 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 มาไหม มาไหม ไม่มาไม่เป็นไรค่ะ ตอนนี้เรามี หก หมุนนะคะ คูณ สิบ ค่ะ เราซื้อที่ สี่ร้อย บาทนะคะ bet ที่ แปด บาทค่ะ ทุนเรามาประมาณ ห้าร้อยห้าสิบ กว่าบาทนะคะ ไป เออ สวยมากได้มา หนึ่งร้อยหกสิบ บาทนะคะ เออ เปลี่ยนเป็น Y อีก สิบ ได้ต่อ เขียวได้ต่อ เปลี่ยนเป็น K ไม่ไม่ได้ โอเค ดอกนี้ได้มาทั้งหมด สองร้อยสี่สิบแปด บาทค่ะ เออ เราจะได้ทุนแล้วก็กำไรไหม ซื้อไม้นี้ อ่ะ ว่าวไป มาไหม ว่าวไปสรุปขาดทุนนะคะ เราขาดทุนอยู่ที่ สามสิบ บาทค่ะ เพราะว่าเราซื้อที่ สี่ร้อย บาทนะคะ เราจะซื้อต่อกันเลยนะทุกคน ไปกันเลย ใครสนใจโปรโมชั่นดีๆ และค่ายดีๆนะคะ คือเขาเขาแนะนำจริงๆ คือ ยูฟ่าทีม เก้าสิบ เลยค่ะ แอดไลน์ไปได้เลย อุ๊ย อะไรอะ เต็มจอไปหมดเลย เออ สวยมากคูณสี่ เมื่อกี้นะ ถ้าคูณลั่นๆนี้ได้ได้ไปเลยนะเนี่ย เออ Q เปลี่ยนเป็น K ไม่ได้ มาต่อไหม ได้ Q อยู่ สีฟ้า สวยมาก Y มาสองตัว อะไรอีก สีเขียว A ช่องสาม J ช่องสอง ไม่มา มาไม่ตรง อ่ะ เหลืออีกสี่หมุนนะคะทุกคน อ่ะเหลืออีกสามหมุนนะคะทุกคน เราอยู่ที่สองร้อยสี่สิบแปดบาทนะคะเหลืออีกหนึ่งหมุนสุดท้าย เออ อุ๊ย scatter มาไหม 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 กระตุกเหลือเกิน มาไหม มาไหม กระตุกแบบนี้ โอ้โห มาค่ะ บวก free game เพิ่มอีกสิบแน่นอน หรือว่าจะบวกมากกว่านั้นมารอดูกัน มาไหม มาไหม ไม่มา โอเคค่ะ บวกเราบวกเพิ่มมาอีกสิบ free spin นะคะ สวยมาก อะไรต่อไหม ไม่มีสีแดงช่องแรกไม่มา สวย โอ้โห เต็มจอเลย สีเขียวช่องแรกมาไหม โอ้โห เสียดายมากทุกคน คือแบบถ้าได้สีเขียวช่องแรกคือลั่นๆแล้วนะ โอเคค่ะ ดอกนี้ได้มาหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะคะ คูณสิบหกกับอีกเจ็ดหมุนค่ะ เรามารอดูว่าเราจะแตกเท่าไหร่ เพราะตอนนี้เราได้หมุนไปแล้วทั้งหมดยี่สิบหมุนนะคะ โอเค มีต่อไหม ไม่มี คือส่วนมากอะ ถ้าเรายิ่งเราได้ free game มากเท่าไหร่อะ เขาก็จะแบบหมุน หมุนว่าวให้อะ ไป เคสวยมากเปลี่ยนเป็นสิบไหม ไม่ได้เปลี่ยนอะไรอีกไม่ได้สักอย่าง ไม่ได้สักอย่างบาท ไม่เป็นไรค่ะ ไปต่อกันเลยค่ะ อีกสองหมุนนะคะ คูณยี่สิบ มี scatter มาอีกไหม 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 ขอลอง สวยมากทุกคน โอ้โห scatter ทุกคน คือเราได้หมุนฟรีทั้งหมด สามสิบหมุนน่ะ อีกสิบหมุนกับคูณยี่สิบสองนะคะ โอเคปะ เรามารอดูว่าเราจะแตกเท่าไหร่ สวยมากยังไงก็แตกจังหวะนี้สวยมาก สีฟ้าช่องแรกมาไหม เออ ไม่กระตุกขนาดนี้ เจช่องสองไม่มา สีฟ้าช่องแรก เอ้ย สีฟ้าช่องสองมาแทน ไม่เป็นไรค่ะ ได้ดอกนี้ได้มาสองร้อยห้าสิบบาทแล้วนะคะ ไปต่อไหม โอเค สิบมาไหมช่องสามไม่ได้ ไม่เป็นไรค่ะ เหลืออีกเจ็ดหมุนกับคูณสามสิบสองนะคะ อีกห้าหมุน เนี่ยมันไหลจริงๆนะทุกคน เออเหอะดอกนี้ได้มาสามร้อยยี่สิบบาทนะคะ big win ไปเลย mega win ไปเลยค่ะทุกคน เหลืออีกสามหมุน สวยมากได้มาห้าร้อยสี่สิบสี่บาทค่ะทุกคน โอ้ สวยมาก super mega win ไปเลยค่ะ ได้ คือไม้นี้นะคะ เราซื้อทั้งหมดสี่ร้อยบาทค่ะ ตอนนี้เราได้มาทั้งหมดสามร้อย เอ้ย สองพันสามร้อยยี่สิบสอง บาท ได้มาอีกหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดบาทนะคะ ดอกเมื่อกี้ โอ้ย ดอกนี้มาอีกสิบยังไงก็ได้ อุ้ย scatter จะมาอีกเหรอ Scatter อะไรไม่ต่ออ่ะ คืออยากให้มันไหลไปก่อนอ่ะ scatter มา โอ้โห ไม่มาแล้ว โอเคค่ะทุกคนจบที่ไม้ สี่ร้อย บาทนะคะ จบที่ สองพันห้าร้อยแปดสิบสี่ บาทเลยค่ะทุกคน ยังไงก็ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากกด Subscribe ให้ช่องแมวส้ม Channel ด้วยนะคะ และที่ขาดไม่ได้เลยค่ะ คือ ยูฟ่าทีม เก้าสิบ เลยค่ะ นี่นะคะสำหรับโปรโมชั่นดีๆค่ะ ฝาก สองร้อย แถม หนึ่งร้อย ฝาก ห้าร้อย ก็แถมไปเลยค่ะ สองร้อยห้าสิบ บาทค่ะ ฝากสูงสุด สองพัน บาท รับไปเลยค่ะ หนึ่งพัน บาทค่ะ และยังไม่หมดแค่นี้นะคะ ใครที่ดูคลิปแมวส้มจนจบ แมวส้มแจกเลยค่ะ สิบ ท่านแรก หนึ่งร้อย บาท เพียงแค่แอดไลน์ไปค่ะว่ามาจากแมวส้ม Channel รับไปเลยค่ะ หนึ่งร้อย บาท สิบ ท่านแรกเท่านั้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องแมวส้ม Channel แล้วคอมเมนต์ว่าสนใจรับไปเลยค่ะ หนึ่งร้อย บาทค่ะ ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบาย